สวัสดีครับ ชาวสโตอิกทุกท่านนะครับ วันนี้ชวนท่านคุยเรื่องของการรับมือ กับความโศกเศร้าแบบชาวสโตอิกนะครับ ความโศกเศร้านั้นเป็นสิ่งที่เราเลี่ยงไม่ได้เนาะชีวิตเรายังไงก็ต้องเจอมันนะ จะเจอบ่อย นานๆเจอทียังไงก็ต้องเจอครับนะครับ มันเป็นกลไกทางอารมณ์นะครับที่ช่วยเราลดทอนความวิตกกังวลในจิตใจครับนะ เป็นเรื่องปกติครับโดยเฉพาะถ้าเรา ต้องเจอกับเหตุการณ์ที่คนที่เรารัก คนที่เราผูกพันมากๆเนี่ย จากไปเนี่ยมันก็ เป็นสิ่งที่ ต้องเกิดความโศกเศร้าจิตตกและเสียใจเป็นธรรมดานะ แต่ทั้งเนี้ย มันก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าอายนะถ้าเราจะโศกเศร้าใน กับ กับการสูญเสียที่ เราเพิ่ง ได้รับมาเนี่ยเป็นเรื่องปกติครับเรื่องปกติ แต่ เราก็ไม่ควรที่จะปล่อยให้มันยืดเยื้อยาวนานจนทำให้ ต้อง เกิด เหตุการณ์ที่มันบานปลายทำให้เป็นโรคซึมเศร้านะครับมันเป็นสิ่งที่ อันตรายมากแล้วก็ทำให้เราเสียสุขภาพจิตไป ชาวสโตอิกเนี่ยเป็น เป็นกลุ่มคนที่ ค่อนข้างที่จะ ให้ความสำคัญกับการจัดการอารมณ์ครับ จัดการอารมณ์ให้อยู่ในการควบคุมตัวเอง ให้เราตอบสนองกับสิ่งที่เกิดขึ้นนั้น อย่างสง่างามครับแล้วก็ ไม่ได้สร้างผลกระทบ ที่มันทำร้ายคนอื่นครับ เราอยากจะ เป็นคนที่ดีที่สุดของสังคมฮะ เขาจึง มีการ บอกบอกต่อกันมาและสอนกันมาว่านะครับ อย่างเช่นมาคัส ออเรเลียสบอกว่า หากท่านเจ็บปวด เพราะปัจจัยภายนอกใดก็ตามเนี่ย สิ่งเหล่านั้นไม่ได้ทำร้ายท่านครับแต่เป็นการตัดสินที่ท่านมีต่อมันต่างหาก และ นี่ก็อยู่ในอำนาจการควบคุมของท่านครับที่จะขจัด การตัดสินเช่นนั้นออกไปเสีย ความเจ็บปวดภายนอกนั้น มันเป็นสิ่งที่ ไม่ได้ทำร้ายท่านเลยครับ แต่มันเป็นสิ่งที่มาจาก การตัดสินมันว่ามันดีหรือแย่นะ เรามีอำนาจในการที่จะควบคุมนะครับ ว่าจะขจัด การตัดสินนั้น ออกไปนะฮะ เซเนกาบอกว่า สู้กับความเศร้าโศกจนชนะยังดีกว่าหลอกตัวเองครับนะ แล้วก็ที่สำคัญเซเนกายังบอกเลยว่าธรรมชาตินั้นต้องการให้เราเจ็บปวดบ้าง ถ้ามากไปกว่านั้นมันคือผลลัพธ์ของความหยิ่งทะนงครับเนี่ย ยังบอกต่อว่า ยังยังรักษาแนวทาง ที่ ไม่ถึงกับไม่แยแสแต่ก็ไม่คลุ้มคลั่ง และช่วยประคองเราให้อยู่ในภาวะ ที่รับรู้ถึงความผูกพันรักใคร่ แต่ไม่ทำให้สภาพจิตใจนั้นไม่มั่นคงนะ เหตุผลเท่านั้นที่ทำให้น้ำตาเราหยุดไหล เพราะโชคชะตาจะไม่ทำเช่นนั้นให้กับเราครับ ก็คือ โศกเศร้าได้ครับ แต่ อย่าถึงขั้นคลุ้มคลั่ง เพราะว่ามันก็จะไม่สง่างาม <laughs> งามนะ เหล่าบรรดา ต้นแบบนักปราชญ์ต้นแบบอย่างเซเนกาเองอย่างมาคัสโอเรสเองก็เขาก็เจอครับคนที่เขารักจากไปครับแต่เขาก็ ยอมรับมันได้ครับว่า มันก็เป็นเรื่องราวของ กฎธรรมชาตินะครับกฎธรรมชาติ ไม่มีใครที่จะอยู่ยั้งยืนยงแล้วก็ ความตายนั้น เป็นสิ่งที่แน่นอนครับ จะจากไปไวหรือจากไปช้านะครับนะครับ ยังไงก็เกิดขึ้นครับ ไม่เขาก็เรานะฮะดังนั้นเนี่ย ชาวสโตอิกจึงค่อนข้างที่จะ ปล่อยวางกับเรื่องนี้ได้ง่ายๆนะครับเพราะว่า มันไม่ได้อยู่ในการควบคุมของเรา นะฮะ สิ่งที่อยู่ในการควบคุมเรามีอย่างเดียวคือ การที่ เราตัดสิน กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นนะ ผมว่าเรื่องนี้สถานการณ์แบบนี้มันก็ทำให้เรา เออความเจ็บปวดความเศร้าโศกเนี่ย มันเปิดพื้นที่ให้กับเราในการที่จะฝึกฝนตัวเองนะครับ ให้เราเป็นคนที่เข้าใจโลกมากขึ้นแล้วก็เข้าใจความรู้สึกตัวเองมากขึ้น ผมไม่เคยเจอช่วงเวลานี้เช่นกันช่วงเวลาที่ แม่ผมเสียไปผมก็จิตตก จิตตกมาก คือด้วยความที่ ครอบครัวผมนะผม ก็พ่อเข้มงวด เข้มงวดจนกระทั่งแบบตึงเลยครับ เราก็จะไม่ค่อย ใกล้ชิดพ่อนัก จะใกล้ชิดแม่มากกว่านะ พอแม่จากไปเนี่ยผมรู้สึกเลยนะตอนนั้นผม ผมรู้สึกว่าผมเป็นนกไร้ขาแล้วผมไม่มีบ้านละ ผมต้องร่อนเร่ไป ที่ไหนก็ได้ จนกว่า จะไม่สามารถมีแรงบินได้แล้วผมคิดนั้นจริงนะในในตอนนั้นแต่ว่าถึงเวลานึงครับ โชคดีที่ผมได้อ่านหนังสือประเภทของพลังแห่งจิตปัจจุบันนะฮะ The Power of Now นะ แล้วก็ฟัง ฟังเสียงเขาเรียกว่าเป็นเสียงอ่านหนังสือของท่านกฤษณมูรตินะครับ ของมูลที่อันวีกฤษณานะถ้าจำไม่ผิด แล้วก็มีท่าน เขาชื่อว่า Stardust นะเขาก็ มีการเอา แนวคิดหรือเอา ข้อความจากหนังสือของท่านกฤษณมูรติมามาพูดลง YouTube นะครับ เออมันก็ไปไปมาแล้วมันก็ความโศกเศร้าความเสียใจหรือความจิตตก ความรู้สึกว่าตัวเองเป็นนกไร้ขามันก็หายไปเรื่อยครับมันก็เออ มันก็ เวลาครับเวลามันช่วยทำให้ทุกอย่างมัน มันจืดจางลงจริงนะอันนี้เป็นเรื่องจริงเวลาทำให้ทุกอย่างมันจืดจางลงไป ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราเข้าใจนะแต่ผมว่า มันก็ไม่ใช่เรื่องเรื่องที่ แย่นะถ้าถ้าคนที่เรารักจากไปแล้วเราต้องโศกเศร้าเสียใจแต่ว่า อย่าได้ทำร้ายตัวเองก็แล้วกันอย่าได้คลุ้มคลั่งก็แล้วกันเพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่ ไม่ ไม่สง่างามนักในมุมมองของโซอิกนะครับ อ่าแล้วก็ในในเล่มนี้นะครับผมจากมาจากเล่มนี้นะ บอกว่า อ่าแล้วจะทำยังไงเมื่อคุณเห็นคนอื่นโศกเศร้า เอพิกเตตัสบอกว่า เราควรระมัดระวังไม่ให้มันไม่ให้เราติดความโศกเศร้าของคนอื่นมานะเพราะว่า โอเคละ เราควรแสดงความเห็นใจคนนั้นแต่ ถ้าทำได้ก็ควรแสดงความโศกเศร้าเสียใจกับเขาด้วยแต่ ต้องระวังที่จะไม่เอาความเศร้านั้นมาเก็บไว้เสียเองครับ เอาใหม่นะครับ เราควรระมัดระวังไม่ให้ติดความโศกเศร้าของคนอื่นมา เราควรแสดงความเห็นใจคนคนนั้น และถ้าทำได้ก็ควรแสดงความเศร้าเสียใจไปกับเขาด้วย แต่ต้องระวังที่จะไม่เอาความเศร้านั้นมาเก็บไว้เสียเองครับ วิลเลียม เออร์วินบอกว่าถ้าเพื่อนของเรากำลังเศร้าโศก เป้าหมายที่เราควรทำก็คือช่วย ให้เธอก้าวข้ามความเศร้าโศกนั้นไปได้ และหากสามารถทำสำเร็จได้ด้วยการแกล้งทำเป็นเศร้า เราก็ต้องทำ เพราะหากเราติดความเศร้ามา นอกจากจะไม่อาจช่วยอะไรเธอนั้นได้แล้ว ยังกลับมาทำร้ายตัวเราเองด้วยนะครับ นี่ครับ มันก็เหมือนกับ ทุกครั้งที่เขาประกาศตอนขึ้นเครื่องบินนั่นแหละ ใส่หน้ากากออกซิเจน ให้กับตัวคุณเองก่อน เพราะคุณจะไม่สามารถช่วยใครได้เลยถ้าคุณตายไปเสียก่อน และคุณก็ไม่สามารถ ช่วยคนอื่นได้ถ้า คุณเศร้าโศกอย่างหนักเหมือนเขา นี่ครับ นี่เป็นประเด็นในหนังสือเล่มนี้ที่เขาบอกวิธีการรับมือกับความเศร้าโศกเสียใจนะครับ โดยสรุปนะผมว่า เราสามารถ ไม่ควรไม่ควรระงับมันนะฮะคือ เศร้าได้ก็เศร้าครับแต่ว่าอย่าให้มันนานเกินไป อย่าให้เสียการเสียงานอย่าให้อะไรก็ตามนะครับอย่าให้มัน แต่ก็เป็นเรื่องของส่วนตัวนะคุณ ผมว่าเรื่องนี้มันเป็นอะไรที่ ชีวิตเรานั้นนานๆที อาจจะมีครั้งสองครั้งที่เราเศร้าเสียใจหนักๆนั้นก็นะผมมองนะผมมองว่า อย่าไป อะไรมากมายนะฮะ ปล่อยไปให้สุดครับปล่อยให้ไปสุดเลย แล้วเวลาจะเยียวยาคุณเองครับผมเชื่อผมเชื่อแล้วผมเจอแล้วว่าเวลา เยียวยาคุณเองครับแล้วจากนั้นเนี่ย มันก็ พูดตรงนะ ทุกอย่างมันก็จะกลายเป็น เรื่องธรรมดา ทุกอย่างมันก็จะ กลายเป็นอากาศ ทุกอย่างก็จะถูกลืมครับ นี่เป็นเรื่องจริงฮะ ทุกอย่าง ก็จะถูกลืม รวมถึงตัวเราเองนะครับ นี่เป็นสัจธรรมครับนะ ก็เท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ